กลับเข้ามาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ ไปเบื้องทางเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ได้เข้าเยี่ยมและกหารือผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเร่งรัดโครงการรถไฟความเร็วสูง จีน ลาว ไทย พร้อมยกระดับการแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างกันค่ะ ด้านท่านผู้ว่าขอนแก่นกาเสนอให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีน มาจัดรถโชว์อยู่ที่ขอนแก่นเฮาค่ะ อยู่ที่ห้องรับรองขวัญเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายหานจื้อเจียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำราชอาณาจักรไทย พร้อมด้วยนางหลิวหงเหมย กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะค่ะ ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กระชับความสัมพันธ์ไทยจีน พร้อมกับหารือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน การศึกษา การคมนาคมและการท่องเที่ยวค่ะ
ด้านนายหานจื้อเจียงก็กล่าวค่ะว่าภารกิจในครั้งนี้ค่ะได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่หลายจังหวัดในภาคอีสานกะบ่ว่าสิเป็นจังหวัดมุกดาหาร อุดรธานี และกะขอนแก่นเพื่อเบิ่งความเป็นไปได้ของการเชื่อมโยงระบบรถไฟความเร็วสูงไปจีนและต้องการเร่งรัดโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจีน ลาว ไทยอย่างจริงจัง ซึ่งจากการที่ได้มาขอนแก่นสังเกตเห็นว่ามีบริษัทจีนมาทำธุรกิจอยู่ขอนแก่นหลายค่ะนักศึกษาจีนกับมาแลกเปลี่ยนหลายนักท่องเที่ยวจีนกับแม่เที่ยวอยู่ขอนแก่นหลายนั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าขอนแก่นมีความเจริญก้าวหน้าเป็นศูนย์กลางรายด้านของภาคอีสานหวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะว่าสิกระชับความร่วมมือระหว่างกันในทุกด้านให้มีประสิทธิภาพหลายยิ่งขึ้นค่ะ
ด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเพิ่นก็ได้เสนอให้ทางการทูตจีนค่ะ ไปเว้าจาเว้าคุยกับทางรัฐบาลไทยแน่นะคะ จังจะได้สามารถเร่งรัดเรื่องรถไฟความเร็วสูงได้หลายกว่า เพราะว่าทางจังหวัดนี่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณ แล้วก็ต้องรองบจากส่วนกลาง อีกทั้งอยากเสนอให้บริษัทมือถือยักษ์ใหญ่หรือบริษัทด้านเทคโนโลยีของจีนค่ะ มาจัดงานโรดโชว์อยู่ที่ขอนแก่น เพราะว่าปัจจุบันนี้มีคนใส่สมาร์ทโฟนและก็รถไฟฟ้าของจีนนี่หลายขึ้นเด้ค่ะก็เป็นการกระตุ้นให้คนเดินทางมาที่ขอนแก่นพร้อมค่ะ แล้วก็อยากให้มีเที่ยวบินนะคะ มีเที่ยวบินเนี่ยตรงจากขอนแก่นไปจีนได้เลยค่ะ ซึ่งท่านเอกอัครราชทูตจีนเพิ่นก็เห็นด้วยเด้ค่ะ เพิ่นก็เห็นนำอยู่ แล้วก็จะนำข้อเสนอเหล่านี้ค่ะ กลับไปหารือกับภาคเอกชนของจีนโดยเร็วที่สุดเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
ถาขี่ได้ค่ะ ถานั่ง <laughs> ถานั่งรถไฟความเร็วสูง
จาก ขอนแก่นไปจีนเอง
ไปจีนแม่นค่ะ